โอ้โห
ความสวยนี้
เว้นลุกเหรอ
แอบแอบว้าว
Dear, please
อ๋อ
귀한 밤과 tears 그저 연극일 뿐 이건 내 눈엔 don't be 아름답지만 born bad 예측하지만 no way
เพื่อนหาย
아름답지만 솔직할 거야 첫인상은 강한 게 좋지 다정하지만 어른진 같아 I'm gonna make you crazy.
หล่อแล้วเนี่ย
변했던 심장이 나를 볼 때 get like I'm a female love. Now I'm changing, can't you see? 5, 6, 7, 8. Watch me, don't touch me. Love me, don't hurt me.
โอ้ โห
Watch me, don't touch
สวยมาก
เซเลอร์มูน
Watch me, don't touch me. Love me, don't hurt me. Watch me, don't touch me. 저는 가라
เออเช็คบิล
อีกตัวตนหนึ่ง
มาแบบตามถึงหน้าบ้านมะ4 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ อ๋อแก๊งนี้แบบ บูชายันอยู่
คนกำลังเงยหน้าอยู่เหรอ
รับพลังไง ชีไปขโมยมา
โล
แล้วเขามาตามเอาคืน อุ้ยดูผ่านกระจกเลิศ อีแก๊งนี้มันจะไปตบ เอาเลย ชุดนักเรียน โอ้
Battle
มึงมา มึงมา เอาตีกันแล้วตีกันแล้ว โอ้ ไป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 เออเออเออ ว้าว มึง มันคือการละเล่นของกระเทยตอนเด็กอะ
ลดมากอ่ะ มันลดมากตอนเนี้ย
โอ้ มึงเล่นแรงอยู่นะ เอาเปิดมิติ เปิดมิติ แช่ตู้เย็น <laughs> โอ้ มึงเขาหาย
กลายเป็นหนู
หายไปแล้ว
แล้วมันมาตกที่นี่ได้ยังไง
เอา
ไว้ ส่งต่อเหรอ อืมสวยแน่หนู
อุ้ย
อืมมันวาร์ป วายอย่าบอกว่า comeback หน้าไปประเทศหนูเลย
อึ้ง
อึ้ง
ลดนอน
โธ MV เก่งมากเลยอ่ะ
แล้วเขากลายเป็นหนูแล้วจริงๆมันจะมีเรื่องหนึ่งอ่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแม่มดอ่ะที่เวลาเขาโดนแม่มดสาปด้วยสารสีม่วงอ่ะมันจะกลายเป็นกลับกลายเป็นหนู
อ่า
หรอ
เขาจะแบบว่าเหมือนลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าเหนืออากาศใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ฟุบแล้วก็เสื้อผ้าก็จะหนูจะตัวเล็กใช่ไหมแล้วก็ลงมากองปุ๊บแล้วหนูวิ่งออกจากเสื้อผ้าไง
อืม
อ่า
อืม
ก็ไอ้แก๊งที่มาตามทวงอ่ะพอเขาทวงไม่ทันเวลาใช่
ออกจากเสื้อผ้า
อ่า
ไหมพอมันเที่ยงคืนปุ๊บอ่ะเขาก็กลายเป็นหนู
อื
แก๊งที่ใส่
ม
แก๊งที่ใส่เสื้อสีดำอ่ะ
เสื้อแดงดำเออแดง
อ๋อเพราะว่ามัวท่าเยอะอยู่บูชา
แดงด
เออ
พระอาทิตย์อยู่
เอ้ยแต่เวลามันผ่านไปแป๊บเดียวเองนะพอดูเวลา
เออ
ใช
อืม่
เวลาไม่ได้ผ่านไปนานเลย
อุ้ยแต่อีแก๊งสระว่ายน้ำมันเลิศมากเลยอ่ะ
ขโมยมา
ไปขโมยของมา
เออเลิศด่า
เออแล้วสุดท้ายมันวาร์ป
แสดงว่าต้องมีเรื่องมีราว
ใช
แล้วสุด่ท้ายมันวาร์ปไปอีกที่หนึ่งอ่ะจะไม่วิเคราะห์ MV อะไรมากมายกว่านี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีคนน่าจะทำเป็นเพจวิเคราะห์ไปเยอะแล้ว
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันมีไอเนี่ยมันมีพวกอุปกรณ์อ c เซสซอรีใช่ปะแล้วตอนที่ไอตัวคทาหายไปอ่ะพอกลับมาตามภาพมาที่น้องที่นั่งดูผ่านกระจกอยู่อ่ะอ
อืม
c เซสซอรีเริ่มเลือนหายแล้วนะ
ำเออ
อ๋อมันจะตามไปเหรอ
มันจะค่อยๆสลายหายไปไงถ้าไม่มีคทา
พี่ชอบอีกแก๊งหนึ่งอ่ะ
ชอบแก๊งตัวมืดใช่ไหม
แก๊งสว่างอ่ะ
ก็นี่แหละแกงบ้านปะ
แก๊งที่บ้านเหรอแก๊งที่แบบว่าเหมือนตัวมืดมาบ้านอ่ะ
เออ อ่า
แล้วเขาอยู่ที่บ้านอ่ะเออ
แก๊งชุดนักเรียนอ่ะ
ให้อารมณ์เหมือนแบบว่าพิตตี้เขียวน่ารัก
เออใช่
เป็น feel นั้นเลยซีนที่เราชอบที่สุดคือซีนเลยปะห
มาก ที่ไหัน
วใจกลายเป็นเพชรเคียวอะ
อ่า
อืม
ที่แบบสแกนเข้าไปข้างในแล้วเป็นแบบเส้นเลือดแล้วเป็นหัวใจปุ๊บปุ๊บแล้วเต้นกลายเป็นเพชรเคียวอะ
อ่า อ่
มันเลิศ
มันคือการเอาหนังอะไรเรื่องมารวมกันรู้ปะ
า
ใช่ใช่
เพราะแบบหนังบางเรื่องมันจะมีหนังเรื่อง
อืม
ทั้งหนังทั้งการ์ตูนเลยแหละ
ที่ก่อนที่เขาจะกลายร่างอะ มันจะโครโมโซมมันจะแบบเปลี่ยนค่อย
เขาเลือด เข้าหัวใจ
จริงๆเพลงเนี้ยออกมาก่อนเพลงที่จะให้ดูอันสุดท้ายน่ะ
ๆอุ้ย เออได้สิได้สิ
ออกมาก่อนคำว่าเฮเฉยอะ
เอ๊ะ
รู้คำว่าเฮเฉยอะแปลว่าดวงอาทิตย์อะดูก่อน เออ
Let's get it.
อันนี้จะมา feeling แบบอันนี้ปะ
Look at it. Pay attention.
โอ้ อันนี้จะมีความเกาหลี
네
โอ้
ว้าว
ว้าว
น้องเล็ก
เซ็ตสวยมากเลยอ่ะ
어둠 속 빛난
โอ้ 24
채 로 다가가 새빨간 말로 홀려놔 방심한 순간 우린 더 높이
อ่า
하 늘에
เครื่องหู ว้าว
เฮียเฮียเฮีย
ลาหูอมจันทร์ปะ โอ้
เฮีย
โอ้โห ทำสวยมากอ่ะ
ว้าวงาน
งานอาร์ตเลิศมากโอ้
แบบใหม่
มึงบ้านเกาหลีสมัยใหม่
ว่า
อู้ โอ้
สวย เฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย
อู้ รองเท้าสวยมาก เสือเกาหลีใต้มากเมื่อกี้ โอ้
โหเกาหลีมากอ่ะ
มันคือวัฒนธรรมเกาหลี ตำนานหลายๆตำนานของเกาหลี โอ้เมืองเปีย หางม้า เฮียเฮียเฮีย
ว่า
โอ้ทั้งหมดเกิดใน ตลับมันคือ feeling ราศีลัคนา
นึกออกนึกออกเออ
ดวงดาวต่างๆการโคจรของดวงดาวเรื่องหมอดู
มึงแต่เพลงเขาจับทางไม่ได้แบบหมายถึงว่ามันติดหูนะแต่หมายถึงว่าดนตรีมันมีความขึ้นขึ้นลงลงมันมีความแบบเฮ้ยมัน เก่งเนาะ
ชอบเพลง
เก่งจังเลยอ่ะ
ชอบเพลงไหนมากกว่ากันเพล
ฉันชอบเพลงแรก
งแรก
เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเพลงแรกมันเร้ากว่าเพลงนี้มันแบบเฮียเฮียเฮีย อย่างเงี้ยมันก็มีความแบบเออก็มาฟังได้เป็น
อืม
mood ขับรถชิวๆหรือว่าอาจจะเปิดแล้วก็บีหนักหน่อยฟังแบบ mood แต่อันนู้นมันคือแบบเต้นเลิศปะทะชนอย่างเงี้
เออ เออ Watch me don't touch me
ย เออนั่นแหละ
โอเคอืม
แต่เพลงสองชอบแบบว่าไอ concept costume อะ มันดูมีความผสมผสานแบบว่าเอาแบบว่าวัฒนธรรมชุดมาทำให้เป็นสมัยใหม่อะไรเงี้ย
อ
เออื
ม
แบบว่าแฟชั่นเกาหลีมันสามารถแบบว่าทำให้มันแบบว่า
สวยงาม
สวยงาม
ขึ้นมาได
ผสมผสาน้ได้อะเออชุดเขาเรียกว่าอะไรนะ
บ้านเราก็ฟิลฮะฮันบก
ฮันบก
ฮันโบกแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบมากคือในวีนี้ทุกคนใส่เสื้อโปโล
เออ
มีซีนหนึ่งที่ทุกคนใส่เสื้อโปโลซึ่งเห็นได้ยากมาก กับการเอาเสื้อโปโลมา adapt
มีซิมเสื้อโปโลด้วยเหรอ
มึงดู MV เดียวกับกูปะเนี่ย
กูดูไม่ทันกูมัวแต่มองก้อนเมฆไง
MV มันมีช็อตหนึ่งที่น้องทุกคนใส่เสื้อโปโลแล้วเรารู้สึกว่าเออเก๋จังเลยเพราะไม่ค่อยเห็น
มึง
อ่า
ฉันชอบตอนนี้เขาเหวี่ยงสิ่งต่างๆอันเนี้ยจริงๆเกาหลีอะเหวี่ยงอันเนี้ยมันคืออะไรวะมันคือการเหวี่ยงของร่างทรงนะมึง
จริงเหรอ
เออเพราะเกาหลีตอนเนี้ยร่างทรงมาแรงมาก
อาจจะเป็นความเชื่อฉันว่าโอ้ตอนนี้ร่างทรงมาแรงจริงเพราะล่าสุดเพื่อนฉันถ่ายลงอ่ะก็คือแห่กันเป็นแบบขบวนแห่เลยอ่ะ
อืม อืม เขาเชื่อกันแบบ
คือตอนนี้คือเขาเชื่อมากเลยอ่ะ
เขาเชื่อกันยิ่งใหญ่มากแล้วว่าเป็นสองผลงานเพลงที่คงเอกลักษณ์ของไอซ์บึ ได้ดีมาก
ไว้ได้ดีมากแล้วก็มีลายเซ็นชัดเจนแล้วก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็ทำออกมาได้จึ้งแล้วก็ไม่ผิดหวังแล้วก็อ้าปากค้างแล้วก็อึ้งแล้วก็ลงทุน
มันต้องอย่างนี้แหละ แต่ละวงมันมาแบบอย่างตอนเนี้ยอันเนี้ย Starship ใช่ไหม
อ่า
SM ก็มี aespa ใช่ไหมอันนั้นเขาก็ไปสุดทางคอนเซปต์เขาอันนี้ก็ดูเป็นดูเป็นไอบึเหมือนกันแล้วก็ฝั่ง
สุดทางของเขาเหมือนกัน
YG ฝั่งอื่นๆอีกเข้าใจว่า JYP ต่างๆอีกแต่ละ
คือตอนนี้วงการเคป๊อปก็กลับมาสนุกสนานนะต้องบอกว่ากลับมาสนุกสนานจริงๆ
เขาก็ไม่หยุดแม่ไม่งั้นเราตามทันไง เข้าใจปะไม่งั้นเสือตัวที่ห้าแห่งเอเชียจะไปขย้ำไงตัวที่ห้ามันก็จะมีเนี่ยแหละมีผู้เข้าชิงหลายตัวอยู่มีเวียดนามเวียดนามก็จะถึงเราแล้ว
get เวียดนามก็เก๋เดี๋ยวนะ
อืม
หรือเราจะเป็นเสือตัวที่11เราจะได้กลายเป็น
ไปกันต่อ
เสือ 11 ตัว
เสือ 11ตัวโอ้ยคลายเมื่อยเลย
เออ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ไปฟังเพลงกันนะ
ถือว่าปิดได้ดี
สองเพลงนี้ดี
จบเพลงนี้ดีอยากให้ไปฟังกันสำหรับเฮีย
อืม
หรือว่าจะเป็น
เออ
Accendio นะฮะก็ไปฟังกันได้
เออ
ฝากด้วยกับวง IVE หรือว่า IVE นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากติดตาม
อ่า
reaction ของหนังหน้าโรงในทุกช่องทางด้วย Facebook Twitter IG และก็ช่อง YouTube ที่สำคัญดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และที่สำคัญคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้พวกเราห้างขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ